ครับ วันนี้พบกับนพช เรื่องมวยครบจบที่เดียว วันนี้นะครับ จะมาสอนทักษะการ ต่อยหมัดชุดนะครับก็จะมีหมัด 1-2 ฮุกหมัด 1-2 อัปเปอร์คัตนะครับ ให้เด็กๆได้ฝึก ได้ปฏิบัติตามนำไปใช้ นะครับ โอเคครับ การต่อยหมัดนะครับ หมัด 1-2 ฮุกนะครับเริ่มจากการตั้งการ์ดการจดมวยนะครับ เท้านำเท้าตามตั้งการ์ดนะครับ หมัด 1-2 ก็คือหมัดแย็บ แล้วก็หมัดหลังนะครับหมัด 1-2 ส่วนหมัดฮุกนะครับหมัดฮุกนะครับดูนะครับหมัดชุด 1-2 ฮุกครับ 1-2 ฮุกนะครับ ขยับร่างกายนะครับขยับ ทันเท้าตามครับ 1-2 ฮุกนะครับ ดูใหม่นะครับ 1-2 ฮุก นะครับ ดูใหม่นะครับ 1-2 ฮุกครับ 1-2 ฮุกครับ 1-2 ฮุกนะครับ 1-2 ฮุก 1-2 ฮุกครับ 1-2 ฮุกจบครับ แบบฝึกเมื่อกี้นะครับ 1-2 ฮุกด้านหน้านะครับต่อไปจะฝึก 1-2 ฮุกไปหลังนะครับเริ่มจากการตั้งการ์ดเหมือนเดิมนะครับเข้ามาใกล้ เหมือนเดิมนะครับ1-2 ฮุกไปหลังนะครับเมื่อกี้ 1-2 ฮุกเดินหน้าต่อไปนะครับ 1-2 ฮุกมาหลังดูใหม่นะครับช้าๆแย็บหมัดไหนดึงขานั้นด้านข้าง 1-2 ฮุกนะครับฮุกไปหลังนะครับดูไหมครับ ดูนะครับ 1-2 ฮุกมาหลัง ขยับ 1-2 ฮุกมาหลังนะครับ 1-2 ฮุกหน้านะครับ 1-2 ฮุกหลัง คราวนี้ ต่อเนื่อง 1-2 ฮุกหน้า 2 ฮุกหลังดูนะครับ 1-2 ฮุกหน้า 1-2 ฮุกหลัง นะครับการ footwork 1-2 ฮุกหน้า 1-2 ฮุกหลัง ดูนะครับ 1-2 ฮุกหน้า 1-2 ฮุกหน้า 1-2 ฮุกหลัง 1-2 ฮุกหน้า 1-2 ฮุกหลัง นะครับ ลองฝึกครับเด็กๆ